สวัสดีครับ ผม เลซี่ โอเคเราจะไม่ได้ลงคลิปมือ มาเพราะผมเป็นหวัดเนี่ย ก็เสียงผมเนี่ยไม่ไหวด้วยคือผมก็จะลงคลิปที่มันเกี่ยวกับแบบนี้ มันที่มันเกี่ยวจากระดับบนเนี่ย ใช้เสียงเยอะอย่างเงี้ย พวก <coughs> พวกร้องเพลงอย่างเงี้ยแต่ แต่มันเริ่มไม่ไหวแล้วครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมเป็น หวัดอย่างสูงเลย คือแบบดูนะคือแบบมัน <coughs> เวลาจะพูดมันจะติดติดขัดขัดๆตลอด แต่เออฉันผมก็อาจจะไม่ได้ทำด้วยนะเพราะผมอาจจะต้อง นอนประมาณสองทุ่มสามทุ่มละมั้งนะ คือผมไม่สามารถนอนสี่ทุ่มเลยนะเพราะถ้านอนสี่ทุ่มอะคือ มันจะเป็นการทรมานตัวเองมากขึ้นไง คือถ้าป่วยแล้วแล้วยังจะทรมานตัวเองอีก โอ้สุดยอด คือผมไม่ได้ป่วยอะไรขนาดนั้น ผมป่วยมาจากการแบบ ว่าผมไม่ได้พักผ่อนไง โอเค มีแค่นี้แหละ ออกไปซะ เดี๋ยวค่อยทำคลิป คลิปมีมยังไม่เสร็จเลย โอ้โห ไอหน้าตูด